ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมจะไม่ทำสิ่งนี้เด็ดขาด คุณเคยมีช่วงเวลาที่อยากย้อนกลับไปแก้ไขบางสิ่งหรือเปล่า ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยมีอย่างน้อยสักครั้งในชีวิตแต่สำหรับผมมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกเสียดาย แต่มันเป็นเรื่องที่หลอกหลอนผมทุกครั้งที่คิดถึง และถ้าผมมีโอกาสย้อนเวลากลับไปได้จริงๆ ผมจะไม่มีวันทำสิ่งนั้นอีกเลยนี่เป็นเรื่องราวของความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุด ในชีวิตผมมันทำให้ผมเสียเพื่อนเสียโอกาสและเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาลบทที่ 1 จุดเริ่มต้นของความผิดพลาดย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ผมเป็นคนที่ไม่ ย่อยคิดเยอะเกี่ยวกับอนาคต ผมใช้ชีวิตไปวันๆตามกระแสของสิ่งรอบตัวไม่เคยวางแผน หรือคาดการณ์ว่าการตัดสินใจของตัวเองจะส่งผลอะไรต่อไปบ้าง ผมเชื่อว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด และผมสามารถรับมือกับมันได้เสียมาแต่ผมคิดผิด ผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเรารู้จักกันตั้งแต่เด็กๆ และผ่านอะไรมาด้วยกันมากมาย ผมเชื่อว่า เราเป็นเพื่อนแท้ที่ไม่มีอะไรมา แยกจากกันได้ไม่ว่าจะเรื่องดีหรือร้ายวันหนึ่งมีคนมาชักชวน ผมให้ลงทุนในธุรกิจบางอย่างพวกเขาบอกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมาก ใช้เงินลงทุนน้อยแต่มีโอกาสได้กำไรสูงผมฟังแล้วรู้สึกตื่น ต้นมันดูเหมือนเป็นโอกาสทองที่ผมไม่ควรพลาด ผมอยากมีเงิน ผมอยากประสบความสำเร็จ เร็วๆผมเลยตัดสินใจลงทุน โดยไม่คิดให้รอบคอบและสิ่งที่แย่ที่สุดคือผมชวนเพื่อนของผมมาลงทุนด้วยผมเล่าให้เขาฟังถึงโอกาสอันยิ่งใหญ่นี้ผมบอกเขาว่ามันปลอดภัยแน่นอน ผมเชื่อมั่นในโครงการนี้อย่างเต็มที่ เพราะผมเองก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องโกหกเพื่อนของผม ลังเลในตอนแรกเขาไม่ใช่คนที่รีบตัดสินใจอะไรเร็วๆ เขาเป็นคนที่ระมัดระวังมาก แต่สุดท้าย ด้วยความที่เขาเชื่อใจผมเขาก็ตัดสินใจร่วมลงทุนด้วย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตผมบทที่ 2 หายนะที่ตามมา หลังจากที่เราลงทุนไปทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปตามแผนเราได้รับเงินคืนในช่วงแรกๆ ซึ่งทำให้เรายิ่งมั่นใจว่ามันเป็นของจริงผมเริ่มชวนคนอื่นๆ ให้เข้ามาร่วมลงทุนมากขึ้น เพราะคิดว่าทุกคนจะได้ผลตอบแทนที่ดีเหมือนกัน แต่ไม่นานทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปอยู่ๆบริษัทที่เราลงทุน ด้วยเริ่มมีปัญหาพวกเขาเริ่มจ่ายเงินล่าช้าจากที่เคยได้ทุกเดือนกลายเป็น2 เดือน 3 เดือนจนในที่สุด พวกเขาก็หายไปเลย ผมและเพื่อนของผมเพิ่งรู้ตัวว่า เราถูกหลอกเงินที่เราลงทุนไปทั้งหมด หายวับไปกับตาเรา พยายามติดต่อกับคนที่เกี่ยวข้องแต่ไม่มีใครตอบไม่มีใครรับผิดชอบมันเหมือนกับฝันร้ายที่เราไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้และที่แย่ที่สุดคือผมเป็นคนชวนเพื่อนของผมมาลงทุนเขาสูญเสียเงินทั้งหมดที่เขามีเงินที่เขาเก็บออมมาหลายปีเพื่ออนาคตของตัวเองและครอบครัวเขาต้องขายทรัพย์สินบางส่วนเพื่อนำเงินมาใช้หนี้และเขาต้องเริ่มต้นใหม่ จากศูนย์เขาโกรธและผิดหวังในตัวผมมากผมจำได้ว่าวันสุดท้ายที่เราคุยกันน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความ เจ็บปวดและความโกรธนายเป็นเพื่อนฉันจริงๆหรือเปล่า ทำไมถึงทำแบบนี้ ผมไม่มีคำตอบให้เขาเพราะตัวผมเอง ก็รู้สึกผิดมากผมไม่รู้จะพูดอะไรผมอยากขอโทษอยากอธิบายแต่ทุกอย่างมันสายเกินไปบทที่3บทเรียนราคาแพง หลังจากนั้นชีวิตผมไม่เหมือนเดิมอีกเลยผมเสียเพื่อนที่ดีที่สุดไปผมเสียความเชื่อมั่นในตัวเองผมต้องทำงานหนักหลายปีเพื่อใช้หนี้ที่ตัวเองสร้างขึ้นมาผมจมอยู่กับความรู้สึกผิดและความเสียใจ ที่ไม่มีวันลบออกไปได้ แต่สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องนี้คืออย่าตัดสินใจอะไรเพียงเพราะความโลภ หรือความมั่นใจที่ไม่มีเหตุผลอย่าเชื่อทุกอย่างที่ดูดีเกินไปโดยไม่ตรวจสอบให้แน่ใจอย่าดึงคนอื่นเข้ามาในความผิดพลาดของตัวเอง สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่แค่การเสียเงินแต่เป็นการเสียความไว้ใจจากคนที่เรารักและห่วงใยบทที่ 4ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ถ้าผมสามารถย้อนเวลากลับไปได้ผมจะไม่มีวันทำสิ่งนี้เด็ดขาด ผมจะไม่รีบร้อนตัดสินใจผมจะไม่ชวนเพื่อนของผมมาร่วมลงทุนโดยไม่แน่ใจในความปลอดภัยของมัน แต่ในเมื่อโลกนี้ไม่มีปาฏิหาริย์ไม่มีใครย้อนเวลากลับไปได้สิ่งเดียวที่ผมทำได้คือใช้ชีวิตโดยไม่ทำผิดซ้ำอีกทุกวันนี้ผมใช้เรื่องราวของตัวเองเป็นบทเรียนผมเตือนตัวเองเสมอว่าอย่าปล่อยให้ความผิดพลาดในอดีตมากำหนดอนาคตของผมผมต้องเดินหน้าต่อไปและหวังว่าวันหนึ่ง ผมจะสามารถให้อภัยตัวเองได้และถ้าคุณกำลังจะทำอะไรที่มีผลกระทบต่อชีวิตของตัวเองหรือคนรอบข้างขอให้คุณคิดให้ดีอย่าทำผิดแบบที่ผมเคยทำเพราะบางครั้งความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจทำให้คุณเสียใจไปตลอดชีวิต วิธีปล่อยวางและปรับปรุงตัวเอง คุณเคยนอนอยู่บนเตียงตอนกลางคืนแล้ว จู่ๆก็มีความคิดบางอย่างจากอดีตผุดขึ้นมาจนทำให้คุณรู้สึกผิดเสียใจหรือแม้แต่โกรธตัวเองไหม ความรู้สึกนั้นเหมือนเป็นเงาที่ตามหลอกหลอน มันทำให้คุณหวนคิดซ้ำๆถึงสิ่งที่คุณควรจะทำให้ดีกว่านี้หรือไม่ควรทำมันเลย ตั้งแต่แรกความคิดมากเกี่ยวกับอดีตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่เมื่อมองย้อนกลับไปเรามักจะเห็นข้อผิดพลาดชัดเจนกว่าตอนที่เราตัดสินใจทำสิ่งนั้นในอดีตแต่มันกลายเป็นปัญหาเมื่อเราปล่อยให้มันครอบงำจิตใจ ทำให้เราจมอยู่กับอดีตแทนที่จะเดินหน้าต่อไป แม้ว่าอดีตจะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่เราสามารถเปลี่ยนวิธีที่เราคิดเกี่ยวกับมันได้การเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับอดีต จะช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นและทำให้เราไม่จมอยู่กับความเสียใจไปตลอดชีวิต สิ่งแรกที่เราต้องทำคือยอมรับว่าอดีตคือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว ไม่มีประโยชน์ที่จะตั้งคำถามว่า ถ้าฉันทำแบบนี้มันจะดีกว่านี้ไหม หรือถ้าย้อนเวลากลับไปได้ฉันจะทำให้ดีขึ้น เพราะไม่ว่าเราจะคิดมากแค่ไหนเราก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขมันได้สิ่งที่เราทำได้คือเรียนรู้จากมันและใช้มันเป็นบทเรียนในการปรับปรุงตัวเองหลายคนมักจะคิดว่าถ้าเราไม่คิดถึงอดีตเลยเราอาจจะเป็นคนที่ไม่ใส่ใจหรือไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เรื่องของการลืมอดีต หรือไม่ให้ความสำคัญกับมัน แต่มันคือการยอมรับมันและเลือกที่จะไม่ให้มันมีอำนาจเหนือตัวเราการฝึกให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบันเป็นสิ่งสำคัญเพราะเมื่อเราหมกมุ่นกับอดีต เราจะไม่ได้ใช้ชีวิต ในปัจจุบันอย่างเต็มที่ลองถามตัวเองว่าถ้าฉันใช้เวลาทั้งหมดไปกับการคิดถึงสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ฉันจะพลาดอะไรในปัจจุบันบ้าง บางครั้งเราอาจจะเสียเวลาไปกับการจมอยู่กับความคิดมาก จนลืมใช้เวลากับคนที่เรารักหรือพลาดโอกาสในการสร้างอนาคตที่ดีกว่าอีกสิ่งหนึ่ง ที่ช่วยได้คือการให้อภัยตัวเองหลายครั้งที่เราคิดมากเกี่ยวกับอดีตเพราะเรารู้สึกผิดกับสิ่งที่เราทำหรือไม่ได้ทำแต่เราต้องเข้าใจว่าณตอนนั้น เราอาจจะไม่มีความรู้ประสบการณ์หรือมุมมองที่เรามีในตอนนี้ถ้าหากเรารู้ดีขึ้นเราก็คงเลือกทำสิ่งที่ดีกว่าแต่นั่นไม่ได้หมายความว่า เราควรโทษตัวเองไปตลอดชีวิตการฝึกให้ตัวเองมองอดีต เป็นบทเรียนมากกว่าภาระทางอารมณ์เป็นสิ่งที่ช่วยให้ เราก้าวต่อไปได้ลองเปลี่ยนจากคำถามว่า ทำไมฉันถึงทำแบบนั้นเป็น ฉันได้เรียนรู้อะไรจากมัน และฉันจะใช้บทเรียนนี้เพื่อทำให้อนาคตของฉันดีขึ้นได้อย่างไร การพัฒนาตัวเองจากอดีตไม่ใช่แค่การคิดว่าจะไม่ทำผิดพลาดแบบเดิมอีกแต่มันคือการนำบทเรียนนั้นมาใช้เพื่อปรับปรุงชีวิตของเราจริงๆ บางคนอาจจะเคยทำผิดพลาดในการตัดสินใจเกี่ยวกับอาชีพการเงิน หรือความสัมพันธ์ และการที่เราคิดมากเกี่ยวกับมันอาจจะเป็นเพราะเรากลัวว่าจะทำผิดพลาดอีก แทนที่จะปล่อยให้ความกลัวทำให้เราหยุดนิ่ง เราควรใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เราเติบโตขึ้น หากคุณเคยพลาดเรื่องการเงิน ใช้จ่ายเกินตัวหรือ หลงเชื่อการลงทุน ที่ไม่ดีแทนที่จะเสียใจ ให้คุณศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการบริหารเงิน หากคุณเคยพลาดในความสัมพันธ์ เคยทำร้ายความรู้สึกของใครบางคน หรือถูกใครทำร้ายความรู้สึกลองพิจารณาว่าคุณสามารถปรับปรุงการสื่อสารและการเข้าใจผู้อื่น ได้อย่างไรสิ่งที่สำคัญคือการให้อภัยทั้งตัวเอง และผู้อื่น เพราะการเก็บความรู้สึกแย่ๆเอาไว้ไม่ได้ช่วยอะไรนอกจากทำให้เรารู้สึกแย่ลงเร การให้อภัยไม่ใช่การลืมสิ่งที่เกิดขึ้น หรือบอกว่า มันไม่สำคัญแต่มันคือการปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระ จากความรู้สึกผิดและความโกรธอีกวิธีหนึ่ง ที่ช่วยให้เราหยุดคิดมากเกี่ยวกับอดีตได้คือการสร้างเป้าหมายใหม่ ในชีวิตเมื่อเรามีสิ่งที่เราต้องการมุ่งไปข้างหน้าเราจะมีโฟกัส ที่ช่วยให้เราไม่กลับไปจมอยู่กับอดีตเป้าหมายอาจจะเป็นอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการพัฒนาสุขภาพหรือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นบางครั้งการปล่อยวางอดีตไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เราสามารถฝึกให้มันเป็นไปได้ทีละน้อยเริ่มจากการยอมรับมันมองมันเป็นบทเรียนแทนที่จะเป็นภาระและค่อยๆก้าวไปข้างหน้าด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน ท้ายที่สุดแล้วชีวิตของเราขึ้นอยู่กับปัจจุบันและอนาคตไม่ใช่อดีตอดีต เป็นเพียงเรื่องราวที่เราเคยผ่านมาแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือเราจะใช้มันเป็นบทเรียนเพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างไร ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คิดมากเกี่ยวกับอดีตขอให้คุณลองเปลี่ยนมุมมองให้ตัวเองมีโอกาสเดินหน้าต่อไปและใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีคุณค่ามากที่สุด